เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของพระนันทาเถรี เอตทัคคะผู้เลิศกว่าเหล่าภิกษุณีทั้งหลาย ผู้ยินดีในฌาน พระนางนันทานั้น เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าสุทโธทนะมหาราช แห่งแคว้นสักกะ กับพระนางมหาปชาบดีโคตมี แห่งแคว้นโกลิยะ มีพระเชษฐาร่วมพระชนกชนนีคือ เจ้าชายนันทะ และมีพระเชษฐาต่างพระชนนีคือ เจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งประสูติแต่พระนางสิริมหามายา พระนางนันทา เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่ามีความงามมาก จนได้ชื่อว่ารูปนันทาบ้าง อภิรูปนันทาบ้าง และชนบทกัลยาณีบ้าง แต่เพราะความงามนี้เอง ทำให้พระนาง เอาแต่เพลิดเพลินยินดีไปกับสิริโฉมทั้งวัน ไม่คิดจะทำการใดๆอีก ต่อมา พระนางได้ออกบวชเป็นภิกษุณีโดยไม่ศรัทธา พระบรมศาสดาได้ทรงใช้อุบายในการแสดงธรรม จนกระทั่งพระนางบรรลุพระอรหันต์ และได้รับการแต่งตั้งจากพระบรมศาสดา ให้เป็นยอดของภิกษุณีทั้งหลาย ผู้ยินดีในฌาน เรื่องราวของพระนันทาเถรีนั้นจะเป็นอย่างไร ขอทุกท่านโปรดรับฟังกันครับ เจ้าหญิงรูปนันทานี้ ได้รับการแต่งตั้งจากพระบรมศาสดา ให้เป็นยอดของภิกษุณีทั้งหลาย ผู้ยินดีในฌาน ทั้งนี้ ก็โดยเหตุที่ท่านได้ตั้งความปรารถนาไว้ตลอดแสนกัป ตามเรื่องที่จะกล่าวตามลำดับดังต่อไปนี้ ในกาลสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่า ปัทุมุตตระ พระนางได้ถือปฏิสนธิในสกุลเศรษฐี มีความรุ่งเรืองด้วยรัตนะต่างๆในกรุงหงสาวดี เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยความสุขเป็นอันมาก ต่อมา ขณะเมื่อกำลังฟังธรรมกถาอยู่ ได้เห็นพระศาสดาทรงสถาปนาภิกษุณีรูปหนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าพวกภิกษุณีสาวิกา ผู้ยินดียิ่งในฌาน จึงได้นิมนต์พระพุทธเจ้า ผู้เป็นนายกของโลก พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ ถวายมหาทานแด่พระองค์ด้วยมือของตน หลังจากเสร็จภัตกิจแล้ว ได้ซบศีรษะลงใกล้พระวีระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก พร้อมทั้งพระสงฆ์ ปรารถนาตำแหน่งที่เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้เข้าฌาน ในกาลสมัยแห่งพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ครั้งนั้น พระสุคตเจ้าทรงพยากรณ์ว่า นางจักได้ตำแหน่งที่ปรารถนาดีแล้วนั้น ในกัปที่แสนแต่กัปนี้ พระศาสดาพระนามว่าโคดม มีสมภพในวงพระเจ้าโอกากราช จากเสด็จอุบัติขึ้นในโลก นางจักได้เป็นธรรมทายาทของพระศาสดาพระองค์นั้น เป็นโอรสอันธรรมนิรมิต จักเป็นสาวิกาของพระองค์ มีนามว่านันทา เมื่อได้ฟังพระพุทธพจน์นั้นแล้ว พระนางก็มีใจยินดี มีจิตประกอบด้วยเมตตา บำรุงพระพิชิตมารด้วยปัจจัยทั้งหลายตลอดชีวิต ด้วยกุศลกรรมที่ทำไว้ดีแล้วนั้น และด้วยการตั้งเจตจำนงไว้ เมื่อละร่างกายมนุษย์แล้ว จึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จุติจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นแล้ว ไปเกิดในสวรรค์ชั้นยามา จุติจากสวรรค์ชั้นยามานั้นแล้ว ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตนั้นแล้ว ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนิมมานรดี จุติจากสวรรค์ชั้นนิมมานรดีนั้นแล้ว ไปเกิดในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตดี จุติจากสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตดีนั้นแล้ว มาเกิดในหมู่มนุษย์ เพราะอำนาจแห่งกรรมนั้น ได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ และได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินอีกหลายชาติ พระนางนั้น เสวยสมบัติทั้งในเทวโลกและมนุษยโลก มีความสุขทุกชาติ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกัปเป็นอันมาก จวบจนมาในพุทธุปบาทกาลนี้ พระนางถือปฏิสนธิ ในพระครรภ์ของพระมหาประชาบดีโคตมี พระมเหสีในพระเจ้าสุทโธทนะ แห่งกรุงกบิลพัส มีพระเชษฐาชื่อเจ้าชายนันทะ ทั้งสองพระองค์ มีฐานะเป็นน้องต่างมารดากับเจ้าชายสิทธัตถะ พระประยุรญาต ได้เฉลิมพระนามพระนางว่า นันทา ต่อมาเมื่อทรงเติบใหญ่ขึ้น ก็ทรงพระสิริโฉมเป็นอย่างยิ่ง นอกจากพระนางยโสธราแล้ว ปรากฏว่าพระนางนันทานั้น มีความงามกว่ายุวนารีทุกคน จนได้ชื่อว่ารูปนันทาบ้าง อภิรูปนันทาบ้าง และชนบทกัลยาณีบ้าง สากยวงศ์นั้น ได้ชื่อว่าเป็นวงศ์ที่มีความบริสุทธิ์แห่งชาติเป็นอย่างยิ่ง จะไม่ยอมอภิเษกกับราชวงศ์อื่นที่ต่ำกว่าเป็นอันขาด และเมื่อเจ้าชายนันทะ โตพอที่จะอภิเษกได้แล้ว เมื่อในขณะนั้น ไม่มีราชธิดาของราชวงศ์ที่เสมอกันแล้ว จึงให้ทรงอภิเษกกับเจ้าหญิงรูปนันทา ผู้เป็นพระกนิษฐภคินี เพื่อรักษาพระวงศ์ให้บริสุทธิ์ วันที่กำหนดให้เป็นวันวิวาหมงคลของเจ้าชายนันทะ และเจ้าหญิงรูปนันทานั้น เป็นวันที่สาม นับแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมายังกรุงกบิลพัสเพื่อโปรดพระพุทธบิดาและหมู่พระญาติ ในวันวิวาหมงคลนั้น พระผู้มีพระภาคได้เสด็จไปในงาน เมื่อไปถึง จึงเสด็จเข้าไปบิณฑบาต จากนั้นเมื่อจะเสด็จกลับ ได้ทรงประทานบาตรในหัตถ์ของนันทกุมาร ตรัสอวยพรแล้วเสด็จลุกจากอาสนะ โดยหาได้ทรงรับบาตรจากหัตถ์ของนันทกุมารคืนมาไม่ ฝ่ายนันทกุมารนั้น ด้วยความเคารพในพระตถาคต จึงมิอาจทูลว่า ขอพระองค์รับบาตรไปเถิดพระเจ้าข้า แต่คิดว่า พระศาสดา คงจะทรงรับบาตรคืนที่หัวบันได แต่เมื่อถึงที่นั่น พระศาสดาก็ไม่ได้ทรงรับ นันทกุมารจึงคิดว่า คงจะทรงรับที่ริมเชิงบันได แม้ถึงที่นั้นแล้ว พระศาสดาก็ไม่ทรงรับ นันทกุมารคิดว่า คงจะทรงรับที่พระลานหลวง แม้ถึงที่นั้นแล้ว พระศาสดาก็ไม่ทรงรับ พระกุมารปรารถนาจะเสด็จกลับ แต่จำเสด็จไปด้วยความไม่เต็มพระทัย เพราะด้วยความเคารพในพระตถาคต จึงไม่กล้าทูลว่า ขอพระองค์ทรงรับบาตรเถิด ทรงเดินก็นึกเอาว่า พระองค์จักทรงรับในที่นี้ พระองค์จักทรงรับในที่นี้ ในขณะนั้น พวกนางข้าหลวงของเจ้าหญิงรูปนันทา เห็นอาการนั้นแล้ว จึงกล่าวแก่พระนางว่า พระแม่เจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพานันทกุมารเสด็จไปแล้ว คงจะพรากนันทกุมารจากพระแม่เจ้า ฝ่ายพระนางรูปนันทา เมื่อได้ยินดังนั้น ทั้งที่ยังทรงเกล้าพระเกศาค้างอยู่ ก็รีบเสด็จไปที่พระบัญชร ทูลกับพระกุมารนั้นว่า ข้าแต่พระลูกเจ้า ขอพระองค์พึงด่วนเสด็จกลับ คำของนางนั้น ประหนึ่งตกไปขวางตั้งอยู่ในหทัยของนันทกุมาร แม้พระศาสดา ก็ยังไม่ทรงรับบาตรจากหัตถ์ของนันทกุมารนั้นเลย ทรงนำนันทกุมารนั้น ไปสู่วิหารแล้ว ตรัสว่า นันทะ เธออยากบวชไหม นันทกุมารนั้น ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า จึงไม่กล้าทูลว่า จักไม่บวช จึงทูลรับว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จักบวชพระเจ้าข้า พระศาสดารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้ากระนั้น เธอทั้งหลายจงให้นันทะบวชเถิด ต่อมาพระนันทเถระ ก็ได้บำเพ็ญเพียรจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ ภายหลังพระผู้มีพระภาค ได้ทรงแต่งตั้งท่าน ให้เป็นเอตทัคคะผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ หลังพระเจ้าสุทโธทนะสวรรคต เจ้านายของศากยวงศ์จำนวนมากออกผนวด แม้แต่พระนางมหาประชาบดีโคตมี พระราชมารดาของพระนางรูปนันทา ก็ออกบวชเป็นภิกษุณีไปแล้ว ครั้งนั้น พระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี ได้ทรงตักเตือนท่านว่า ลูกรัก เจ้าเกิดในศากยสกุล เป็นน้องของพระพุทธเจ้า เมื่อเว้นจากนันทกุมารแล้ว จักได้ประโยชน์อะไรในวังเล่า ความเป็นหนุ่มสาว ก็มีความแก่เป็นที่สุด รูป บัณฑิตรู้กันว่าเป็นของไม่สะอาด แม้ไม่มีโรค ก็มีโรคเป็นที่สุด ชีวิต มีความตายเป็นที่สุด รูปที่สวยงามของเธอแม้นี้ น่าใคร่ดังดวงจันทร์ จูงใจให้นิยม อลังการด้วยเครื่องประดับทั้งหลาย คล้ายกำหนดรู้ได้ด้วยสิริ ดุจเป็นสิ่งสำคัญของชาวโลกที่เขาบูชากัน เป็นที่ดึงดูดแห่งนายนา เป็นที่ก่อเกิดการสรรเสริญบุญ เป็นที่ชื่นชมแห่งวงโอกากราช โดยการไม่นานนัก ความแก่ก็จักมาครอบงำ ลูกรัก ผู้มีรูปอันใครๆไม่นินทา จงละพระราชฐานและรูปกาย ที่บัณฑิตตำหนิแล้ว ประพฤติธรรมเถิด จากนั้น วันหนึ่ง พระนางนันทาจึงทรงดำริว่า เจ้าพี่ใหญ่ของเรา สละสิริราชสมบัติผนวดเป็นพระพุทธเจ้า ผู้อัครบุคคลในโลก แม้โอรสของพระองค์ทรงนามว่าราหุลกุมาร ก็ผนวดแล้ว แม้เจ้าพี่ของเรา คือพระนันทะ ก็ผนวดแล้ว แม้พระมารดาของเรา ก็ทรงผนวดแล้ว แม้พระนางพิมพายโสธรา ก็ทรงผนวดแล้ว เมื่อคณะพระญาติมีประมาณเท่านี้ ทรงผนวดแล้ว เหลือแต่เราเพียงผู้เดียว ประหนึ่งไร้ญาติขาดมิตร จะมีประโยชน์อะไร กับการดำรงชีวิตในฆราวาสวิสัย สมควรที่เรา จะไปบวชตามพระประยุรญาติผู้ใหญ่ของเรา จะประเสริฐกว่า ด้วยเหตุนี้ พระนางนันทา จึงเข้าไปยังสำนักภิกษุณีเพื่อขอผนวด แต่การผนวดของพระนางนั้น เกิดขึ้นเพราะความรักในเครือญาติเท่านั้น มิใช่เกิดเพราะศรัทธา พระนางนั้น จำเป็นต้องบวชเป็นสิกขมานา ถือศีลหกข้อเป็นเวลาสองปีเสียก่อน จึงจะสามารถบวชเป็นภิกษุณีได้ แต่กระนั้น พระนางก็ยังไม่ละนิสัยของปุถุชน กล่าวคือ ยังรักสวยรักงาม ยังคงแต่งพระพักตร์และหลงไหลในรูปโฉมโนมพรรณอยู่ ทั้งยังหลีกเลี่ยงที่จะพบปะกับพระศาสดา เนื่องจากพระนางได้ทรงสดับว่า พระศาสดาตรัสว่า รูปไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ดังนี้ จึงดำริว่า พระศาสดาทรงตำหนิติเตียนรูป ทรงแสดงโทษในรูปโดยอเนกปริยาย เมื่อพระศาสดาเห็นรูปของเราซึ่งน่าดู น่าเลื่อมใสอย่างนี้แล้ว จะพึงตรัสโทษในรูป ดังนั้น เมื่อถึงวาระที่จะต้องไปรับพระโอวาท ก็สั่งภิกษุณีรูปอื่นไปแล้ว ให้นำพระโอวาทมาแสดงแก่พระนาง ในสมัยนั้น พวกชาวพระนครสาวัตถี ถวายทานแต่เช้าตรู่ สมาทานอุโบสถแล้ว ห่มผ้าสะอาด มีมือถือของหอมและระเบียบดอกไม้เป็นต้น พอถึงเวลาเย็น ก็ประชุมกันฟังธรรมในพระเชตวันมหาวิหาร แม้ภิกษุณีสงฆ์ ผู้เกิดฉันทะในพระธรรมเทศนาของพระศาสดา ก็ย่อมไปวิหารฟังธรรม ชาวพระนครสาวัตถีเหล่านั้น ครั้นฟังธรรมแล้ว เมื่อกลับเข้าสู่พระนคร ก็กล่าวแต่คุณกถาของพระศาสดาเท่านั้น พระนางมักจะได้ยินมหาชนสรรเสริญกันบ่อยๆว่า มนุษย์ในโลกนี้ ถ้าได้เห็นพระบรมศาสดาแล้ว ที่จะไม่มีความเลื่อมใสนั้นเป็นไม่มี เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้มีความสมบูรณ์พร้อม ในทุกอย่าง ซึ่งในเรื่องของความเลื่อมใสของบุคคลนั้น ท่านจัดไว้สี่จำพวกด้วยกันคือ หนึ่ง รูปัปปมานิกา ถือรูปเป็นประมาณ คือพวกที่มีความเลื่อมใสในรูป ใครได้เห็นพระวรกายของพระพุทธองค์ ซึ่งประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษ และอนุพยัญชนะครบถ้วนสมบูรณ์ มีพระชวีวันเปล่งปลั่งประดุจทองคำ สว่างไสวด้วยพระรัศมี ก็เกิดความเลื่อมใส สอง โคสัปปมานิกา ถือเสียงเป็นประมาณ คือพวกที่มีความเลื่อมใสในเสียง เมื่อได้มาฟังธรรม ฟังพระสุรเสียงของพระบรมศาสดา ที่ประกอบด้วยองค์แปดคือ แจ่มใสหนึ่ง ชัดเจนหนึ่ง นุ่มนวลหนึ่ง น่าฟังหนึ่ง กลมกล่อมหนึ่ง ไม่พร่าหนึ่ง ลึกหนึ่ง มีกังวานหนึ่ง เมื่อได้ฟัง ก็เกิดติดอกติดใจ มีความอาถรรพ์ร่าเริงในธรรม อยากปฏิบัติตามคำของพระองค์ สาม ลูขัปปมานิกา ถือการปฏิบัติเศร้าหมองเป็นประมาณ คือพวกที่เลื่อมใสในความเศร้าหมอง สมถะ เรียบง่าย มักน้อย สันโดษ เห็นแล้วก็บังเกิดความเลื่อมใส สี่ ธรรมปมานิกา ถือธรรมเป็นประมาณ คือพวกที่มีความเลื่อมใสว่า ศีลของพระทศพลอย่างนี้ สมาธิอย่างนี้ ปัญญาอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า หาผู้เสมอมิได้ ไม่มีผู้เสมอเท่า ไม่มีผู้ทัดเทียม ด้วยคุณทั้งหลายมีศีลเป็นต้น เมื่อคนเหล่านั้น พรรณนาคุณของพระตถาคตอยู่ไม่ขาดปาก พระนางรูปนันทา ได้สดับคำเหล่านั้นจากพวกภิกษุณี และพวกอุบาสิกา จึงทรงดำริว่า ชนทั้งหลาย ย่อมกล่าวชมเจ้าพี่ของเรานักหนาทีเดียว แม้ในวันหนึ่ง พระองค์เมื่อจะตรัสโทษในรูปของเรา จะตรัสได้สักเท่าไหร่ ถ้ากระไร เราพึงไปกับพวกภิกษุณี แต่จะไม่แสดงตนเลย เฝ้าพระตถาคตฟังธรรมแล้วค่อยกลับมา พระนาง จึงตรัสบอกแก่พวกภิกษุณีว่า วันนี้ฉันจะไปสู่ที่ฟังธรรม พวกภิกษุณีมีใจยินดีว่า นานนักหนา การที่พระนางรูปนันทา ทรงมีพระประสงค์จะเสด็จไปเฝ้าพระศาสดาแล้ว วันนี้ พระศาสดาทรงอาศัยพระนางรูปนันทานี้แล้ว จักทรงแสดงพระธรรมเทศนาอันวิจิตร ดังนี้แล้วก็พาพระนางออกไป ตั้งแต่เวลาที่ออกไป พระนางก็ทรงดำริว่า จะไม่แสดงพระองค์เลย พระศาสดาทรงดำริว่า วันนี้ รูปนันทา จักมาที่บำรุงของเรา ธรรมเทศนาเช่นไรหนอแล จักเป็นที่สบายของเธอ ทรงทำความตกลงพระหฤทัยว่า รูปนันทานั้น หนักในรูป มีความเยื่อใยในอัตภาพอย่างรุนแรง การบรรเทาความเมาในรูปด้วยรูปนั้นแหล เป็นที่สบายของเธอ ดุจการบ่งน้ำด้วยน้ำฉะนั้น ในเวลาที่พระนางเข้าไปสู่วิหาร จึงทรงนิรมิตหญิงมีรูปสวยพริ้งผู้หนึ่ง อายุราวสิบหกปี นุ่งผ้าแดง ประดับแล้วด้วยอาภรณ์ทุกอย่าง ถือพัด ยืนถวายงานพัดอยู่ในที่ใกล้พระองค์ด้วยกำลังพระฤทธิ์ ก็แล พระศาสดาและพระนางรูปนันทาเท่านั้น ทรงเห็นรูปหญิงนั้น พระนางเข้าไปในวิหาร พร้อมกับภิกษุณีทั้งหลาย ทรงยืนข้างหลังพวกภิกษุณี ถวายบังคมพระศาสดาด้วยเบญจางคประดิษฐ์ นั่งในระหว่างพวกภิกษุณี ทรงแลดูพระศาสดาตั้งแต่พระบาท ทรงเห็นพระสรีระของพระศาสดาวิจิตรแล้ว ด้วยพระลักษณะ รุ่งเรืองด้วยอนุพยัญชนะ อันพระรัศมีวาหนึ่งแวดล้อมแล้ว ทรงแลดูพระพักตร์อันมีสิริ ดุจพระจันทร์เพ็ญ ได้ทรงเห็นรูปหญิง อยู่ในที่ใกล้แล้ว พระนางทรงแลดูหญิงนั้นแล้ว ทรงแลดูอัตภาพของตน รู้สึกว่าตนเหมือนนางกา ซึ่งอยู่ข้างหน้านางพญาหงส์ทอง ก็นับแต่เวลาที่พระนางทรงเห็นรูปอันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์นั้น พระเนตรทั้งสองของพระนางก็วิงเวียน พระนาง มีจิตอันสิริโฉมแห่งสรีระประเทศทั้งหมดดึงดูดไปแล้วว่า โอ้ ผมของหญิงนี้ก็งาม โอ้ หน้าผากก็งาม ดังนี้ ได้มีเสน่หาในรูปนั้นอย่างรุนแรง พระศาสดา ทรงทราบความยินดีอย่างสุดซึ้งในรูปนั้นของพระนาง พอเมื่อจะทรงแสดงธรรม จึงทรงแสดงรูปนั้นให้ล่วงภาวะของผู้มีอายุสิบหกปี มีอายุราวยี่สิบปี พระนางรูปนันทา ได้ทอดพระเนตรมีจิตเบื่อหน่ายหน่อยหนึ่งว่า รูปนี้ไม่เหมือนรูปก่อนหนอ พระศาสดา ทรงแสดงความแปรเปลี่ยนของหญิงนั้นโดยลำดับเทียว คือเพศหญิงคลอดบุตรครั้งเดียว เพศหญิงกลางคน เพศหญิงแก่ เพศหญิงแก่คร่ำคร่าแล้วเพราะชรา แม้พระนาง ก็ทรงเบื่อหน่ายรูปนั้น ในเวลาที่ทรุดโทรมเพราะชราโดยลำดับเหมือนกันว่า โอ้ รูปนี้ หายไปแล้ว หายไปแล้ว ครั้นทรงเห็นรูปนั้นมีฟันหัก ผมงอก หลังโกง มีซี่โครงขึ้นดุจกลอน มีไม้เท้ายันข้างหน้า งกงันอยู่ ก็ทรงเบื่อหน่ายเหลือเกิน ลำดับนั้น พระศาสดาทรงแสดงรูปหญิงนั้น ให้เป็นรูปอันพยาธิครอบงำ ในขณะนั้นเอง หญิงนั้นทิ้งไม้เท้าและพัดใบตาล ร้องเสียงขรม ล้มลงที่ภาคพื้น จมลงในอุจจาระและปัสสาวะของตน กลิ้งเกลือกไปมา พระนางรูปานันทา ทรงเห็นหญิงนั้นแล้ว ทรงเบื่อหน่ายเต็มที หญิงนั้น กลายเป็นศพพองขึ้นในขณะนั้นเอง สายแห่งหนองและหมู่หนอน ไหลออกจากทวารทั้งเก้า ฝูงสัตว์มีกาเป็นต้น รุมแย่งกันกินแล้ว พระนางรูปนันทา ทรงพิจารณาซากศพนั้นแล้ว ทรงเห็นอัตภาพโดยความเป็นสภาพไม่เที่ยงว่า หญิงนี้ถึงความแก่ ถึงความเจ็บ ถึงความตาย ในที่นี้เอง ความแก่ ความเจ็บ และความตาย จักมาถึงแก่อัตภาพแม้นี้อย่างนั้นเหมือนกัน และเพราะความที่อัตภาพเป็นสภาพอันพระนางทรงเห็นแล้ว โดยความเป็นสภาพไม่เที่ยงนั่นเอง อัตภาพนั้น จึงเป็นอันทรงเห็นแล้วโดยความเป็นทุกข์ โดยความเป็นอนัตตาทีเดียว ลำดับนั้น ภพทั้งสามปรากฏแก่พระนางดุจถูกไฟเผาลนแล้ว และดุจซากศพอันเขาผูกไว้ที่พระศอ จิตมุ่งตรงต่อพระกรรมฐานแล้ว พระศาสดาทรงทราบว่า พระนางทรงคิดเห็นอัตภาพ โดยความเป็นสภาพไม่เที่ยงแล้ว จึงทรงพิจารณาดูว่า พระนางจักสามารถทำที่พึ่งแก่ตน ได้เองทีเดียวหรือไม่หนอแล ทรงเห็นว่า จักไม่อาจ การที่พระนางได้ปัจจัยภายนอกเสียก่อน จึงจะเหมาะ ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงแสดงธรรม ด้วยอำนาจธรรมที่เป็นสบายแห่งพระนาง ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า นันทา เธอจงดูกายอันกรรมยกขึ้น อันอาดูล ไม่สะอาด เปื่อยเน่า ไหลออกอยู่ข้างบน ไหลออกอยู่ข้างล่าง ที่พาลชนทั้งหลายปรารถนากันนัก สรีระของเธอนี้ฉันใด สรีระของหญิงนั้นก็ฉันนั้น สรีระของหญิงนั้นฉันใด สรีระของเธอนี้ก็ฉันนั้น เธอจงเห็นธาตุทั้งหลายโดยความเป็นของศูนย์ อย่ากลับมาสู่โลกนี้อีก เธอคลี่คลายความพอใจในภพเสียแล้ว จักเป็นบุคคลผู้สงบเที่ยวไป ได้ทราบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงปรารภพระนางนันทาภิกษุณี ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้แล พระนางนันทา ทรงส่งญาณไปตามกระแสเทศนา บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ลำดับนั้น พระศาสดา เพื่อจะตรัสสุญญตกรรมฐาน เพื่อต้องการอบรมวิปัสสนา เพื่อมรรคผลทั้งสามยิ่งขึ้นไปแก่พระนาง จึงตรัสว่า แน่นันทา ในสรีระนี้ ไม่มีสาระแม้มีประมาณน้อยเลย กายนี้ มีเนื้อและเลือดฉาบทาไว้ เป็นที่อยู่ของชราเป็นต้น เป็นเพียงกองกระดูกเท่านั้น ดังนี้ แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า สรีระอันกรรมทำให้เป็นนครแห่งกระดูกทั้งหลาย ฉาบด้วยเนื้อและโลหิต เป็นที่ตั้งลงแห่งชรา มรณะ มานะ และมัคคะ ในการจบเทศนา พระนางรูปานันทาเถรี ได้บรรลุพระอรหัตผล พระธรรมเทศนา ได้เป็นคาถามีประโยชน์แล้วแก่มหาชนดังนี้แล ครั้งนั้น พระนางรูปนันทาเถรี ดำริว่า การที่เรามาในสำนักของพระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐที่สุด เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสาม เราได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราก็ได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ภายหลัง พระศาสดาประทับนั่งณพระเชตวันวิหาร เมื่อทรงสถาปนาพวกภิกษุณีไว้ในตำแหน่งต่างๆตามลำดับ จึงทรงสถาปนาพระนันทเถรีไว้ ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลาย ผู้ยินดีในฌาน พระนางรูปนันทาเถรีนั้น ดำรงพระชนมายุสังขาร จนถึงกาลเวลาอันสมควรแล้ว จึงได้ดับขันธปรินิพพาน และนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระนันทาเถรี เอตทัคคะผู้ยินดีในฌาน ที่ได้นำมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันในวันนี้ครับ